คุณจะทำยังไงถ้าต้องสืบทอดสายเลือดจากมังกรทมิฬแต่ถูกฝึกมาให้อยู่ในเงามืดเพื่อกำจัดพวกมันเสียเอง นี่คือเรื่องราวของ Yakumo นินจาหนุ่มหล่อเคป๊อปตัวเอกคนใหม่ของ Ninja Gaiden 4 ครับ ที่สุดจะแข็งแกร่งและขี้เก๊กหยาบคาย โดยเฉพาะเสียงพากย์ภาษาอังกฤษ ส่วนเสียงพากย์ญี่ปุ่นนั้นจะดูเป็นคนที่สุภาพกว่า และไหนๆก็ทำสาวๆไปแล้วกว่า 2 วิดีโอ จะไม่ให้ทำนินจาหนุ่มมันก็จะยังไงยังไง Yakumo คือทายาทคนถัดไปของตระกูลอีกา ซึ่งตระกูลนี้คือแขนงหนึ่งของตระกูลฮายาบุสะที่สืบสายเลือดตรงจากมังกรทมิฬเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่พวกเขาทำงานในเงามืดที่ไม่มีใครมองเห็น แม้แต่ในโลกนินจาเองก็มีเพียงตระกูลฮายาบุสะและตระกูลมุไรเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของตระกูลนี้ และพวกเขาคือพวกที่ยอมทำภารกิจที่ไม่มีใครกล้าทำทั้งการลอบสังหารการขโมย และงานสกปรกในสงคราม เพื่อให้สังคมเบื้องหน้านั้นยังคงเดินหน้าต่อไปได้ โดยพวกเขายังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ร่วมกับพิธีนินจาแบบดั้งเดิมอีกด้วย ส่วน Yakumo นั้นก็ถูกฝึกมาอย่างเข้มงวดตั้งแต่เด็กจนกลายเป็นยอดฝีมือสูงสุดของตระกูลได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยการที่ฝึกอย่างเข้มงวด มันจึงทำให้เขานั้นแทบจะเป็นคนที่แสดงออกอารมณ์ได้น้อยมาก ด้วยการฝึกแบบนี้ทำให้ Yakumo สามารถใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่วไร้ที่ติ และไม่ว่าศัตรูหน้าไหน ภารกิจอะไร เขาก็ทำมันได้สำเร็จสมบูรณ์แบบ จนชื่อเสียงของ Yakumo นินจาหนุ่มสุดหล่อคนนี้กลายเป็นที่หวาดกลัวในโลกอาชญากรรม จนถูกขนานนามว่าเงามรณะเดินได้เลยทีเดียว และในเนื้อเรื่องตามคำทำนายของตระกูล เดิมที Yakumo จะต้องออกเดินทางเพื่อไปลอบสังหารนักบวชของมังกรทมิฬซึ่งก็คือเซโอริที่เคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านั่นเองครับ แต่สุดท้ายโชคชะตาทำให้เขานั้นเปลี่ยนเป้าหมายไปสู่การคืนชีพมังกรทมิฬและเผชิญหน้ากับมัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Yakumo ในนินจาไกเดนภาคที่ 4 นี้ครับ และทุกคนล่ะครับ ชอบ Yakumo เสียงอังกฤษที่ดูขี้เก๊กหยาบคาย หรือเสียงญี่ปุ่นที่เป็นหนุ่มหล่อสุภาพ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย และถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่อง ผมสรุปเอาไว้แล้ว สามารถเข้าไปรับชมได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ